อีสองนี่มึงสลบหรือมึงตาย
จังหวะ ใช่แล้ว มึงขาดจังหวะ
เออมึงตัดจังหวะ
โอ้อะไรอีกวะเนี่ย
ของขลังก็มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
มีแต่มันมีตะโยกเลย
มึงต้องมี step อยู่ในหัวใจ
ตาเต็บ
มึงต้องฝึก step
ใครจะสอนฉันนะ
กูนี่ไง
อ้าว
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับพวกพี่มาเนี่ยนะ ดูเหมือนว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะพี่
นี่มึงสงสัยอะไรเนี่ย ก้าวขามาเป็น step เริ่ม ก้าวไป เพิ่ม เยี่ยม
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะสนุกอยู่คนเดียวแล้วใครจะตามมึงทัน